ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา
ทริปนี้ช่วงวันหยุดยาว อาจารย์จะพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศกัน โดยพาไปเดินที่ตลาดนัดสวนจตุจักรในช่วงวันหยุดยาว ช่วงนี้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปที่เห็นได้ชัดนั่นคือผู้คนที่เป็นชาวไทยในช่วงนี้ค่อนข้างจะบางตานะครับ เพิ่มขึ้นมาคือชาวต่างชาติสำหรับสินค้าที่เดินในตลาดนัดจตุจักรนั้น ยังเป็นลักษณะเดิมๆ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือความสวยงาม และความมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นหลังจากที่โควิดได้ผ่านพ้นไป ชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็รู้สึกภูมิใจกับ คนไทยที่มีฝีมือในเรื่องของการทำสิ่งที่มาขายในจตุจักรกันนะครับ ชาวต่างชาติเป็นที่นิยมชื่นชมมากในเรื่องของฝีมือคนไทย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอาจจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นนะครับ อาจารย์ก็พามาดูนะครับ ไม่ว่าใครที่ชอบในเรื่องของลูกปัด ชอบในเรื่องกำไรเพื่อปรับในเรื่องเกี่ยวกับโงเ่เฮงหรือปรับในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับ เชิญมาดูได้ที่ ตลาดนัดจตุจักรได้เลยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะย่อมเยาวนะครับ อาจารย์เชียร์เลยนะครับ เป็นฝีมือคนไทยล้วนๆ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมในบ้านในเมืองเรานะครับ การเดินทางก็แสนสะดวกสบายนะครับ เดินทางโดยรถ เอ็ม อาร์ ที มาสามารถขึ้นที่สถานีกำแพงเพชรและเข้าสวนจตุจักรได้เลยนะครับ อาจารย์จะพามาห้างมิกจตุจักร ซึ่งตั้งอยู่บนตลาดซันเดย์เดิม ที่เมื่อก่อนเราไปซื้อปลากันนั่นเองนะครับ บนห้างนั้นก็จะมีการนวดแผนไทยขึ้นมากมาย มีกิจกรรมมากมายนะครับ รวมถึงการทำโมเดล ตัวการ์ตูนนะครับ ที่หลายๆท่านชอบสะสม รวมถึงเป็นศูนย์รวมของเด็ก ที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี่เด็กจะเต็มเลยนะครับ รวมถึงผู้ปกครองที่ชอบสะสมด้วย ส่วนวันธรรมดาอาจจะเงียบนิดนึงนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่า มิกจตุจักรที่ตั้งอยู่ตลาดซันเดย์เดิมนั้น มีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับ คุณจะมาหาตลาดซันเดย์จะมองไม่เห็นแล้ว จะเป็นตึกมิกจตุจักรแล้วครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาล้ำลึกถึงความหลังเหมือนกับอาจารย์นะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับสำหรับหินมงคลใครอยากจะใช้หินมงคลเพื่อปรับฮวงจุ้ยก็มาดูได้ในอาคารมิกจตุจักรนะครับ ชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ
บอกเลยว่ารักรักคนเดียวทั้งใจ เคยรักเธอยังไงก็จะรักอย่างนั้น มีเพียงคำว่ารักแค่คำเดียวสั้นๆ มาจากหัวใจฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ รักเธอที่สุด ของหัวใจ ไม่อยากให้ใครคนไหนมาแทนที่เธอ ตลอดชีวิตฉันพร้อมอุทิศให้เธอ รักเพียงเธอคนเดียว เธอคือสิ่งสำคัญที่สุด เธอคือลมหายใจของฉัน ขอสัญญาและสาบานจะรักเธอตลอดกาล ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไร รักแค่เพียงแต่เธอ ใจฉันมีแต่เธอ รักคนเดียวเสมอไม่เคยเปลี่ยนใจ ตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครมีเธอคนเดียวทั้งใจของฉัน